นี่ด้านหน้า
เนี่ยเนี่ย Luang Po Opasee ด้านหน้านะ
เดี๋ยวนี้ด้านหลัง
เออแล้วด้าน
ส่องกับไฟนะครับ
ด้านข้างด้านเออมันก็เห็นเงา
ใช่
เงาเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยครับ
วิธีดูรูปเก่าระดับไหน นี่ดูลักษณะอย่างนี้ค่อยๆเรียนรู้ไป อ่าเห็นไหมหมายหมายใจไว้แล้วว่าตกลงจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
เพราะว่ามันเป็นกระดาษ
<laughs> ทำเสียงหน่อยทำเสียงหน่อย <laughs> ราคาเท่าไหร่ดีคะ
พันห้าครับ
อ้าว <laughs> เมื่อกี้บอก เป็นพันห้าแล้วเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ต่อรองได้ต่อรองได้ครับ เดี๋ยวลดได้ถูกใจไม่ไม่ไม่แพง
เนี่ย เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออวันนี้เปิดไปแล้วเอ้ยเด็กคนนี้หวงของ <laughs> ทักทายเด็กคนนี้นะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ มีกล้องนะมีกล้องเป็นเซียนพระตั้งแต่เด็ก
เสียน
ตกลงว่าผู้หญิงใช่ไหมคะ
ผู้หญิงครับ
<laughs> เซียนหญิง <laughs> ต่อไปก็เป็นซอซอละ มาเนี่ยนะ นำนำลูกมาด้วย ขายไปด้วย แต่อย่างน้อยเขาก็ได้เปิดบินแล้วล่ะร้านเนี้ยอ่ะ จริงๆแล้วเขาไม่ทราบไงว่าวันนี้ไม่ไม่ใช่วันนัด เพิ่งจะมาครั้งแรกนะเนี่ยมาจากลพบุรีเชียว เนี่ย โอ้ยอุ้ยมีการทักทาย <laughs> มีการให้เสียง เออ อ่า
นั่นจะเป็นหลวงพ่อพัด
โอ้โหเยอะเลยที่ร้าน
ใช่ครับ
<laughs> เยอะ
คือมีทุกบ้านนะครับ
ใกล้ๆนี่นะอยู่ลพบุรีก็ใกล้ๆอ๋อ
เหมามามีทุกบ้านเลยหลวงพ่อพัดติด
อ๋อเหมาเหมาเข้ามาเลยใช่ไหม
ใช่เหมาก็ติดมาทุกบ้านนะครับเหมาบ้านมา
อ่า เหรอ อ๋อ เอออันนี้อันนี้เปิดเท่าไหร่คะเนี่ย นี่
สามร้อย
อ่า หลวงพ่อแดงหลวงพ่อแดง เขาเรียกว่าอ่าบล็อกเสริมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า ก็สวย ดงดงนี้เขาต้องการ ต้องการรุ่นที่เขาเล่นแต่ หลุดหลุดอ่ะ <laughs> ในราคาถูกๆอ่ะ นี่นี่องค์นี้หลวงพ่อไปลไม่เอ่อองค์ที่มีปัญหาไม่ไม่ทราบว่าจะเป็นรุ่นที่มีปัญหาเอ่อตีกันจนกระทั่งตายหรือเปล่าข่าวมันเนี่ยใช่รุ่นนี้หรือเปล่าคะเนี่ย
คนละรุ่นอันนั้นรุ่นสี่
ข่าว คนละรุ่น รุ่นสี่ใช่ไหมแต่แต่เป็นแบบแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับใช่
เหรอเออนั่นแหละเนี่ยหลวงพ่อไปลมันมันดงอ่ะแถวนี้ก็ดงเขาเล่นหลวงพ่อไปลกัน
มีองค์เดียว
เออเออแล้วเปิดอยู่เท่าไหร่คะ
อันนี
เอ้ อ
พันสอง
เออ อุ้ยเขาที่เขาว่านะเออซื้อไปแปดพันแล้วแล้ว
หกหมดแล้วไม่ต้องกินแล้ว
แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่แท้จะมาคืนตามข่าวอ่ะเป็นเรื่องกันเลย แทงกันไอ้เจ้าของพระ เรียบร้อย ไปเมืองสวรรค์ แต่คน เอ่อคนที่ซื้อไปก็ไปอยู่ใน ตาแรงแกง